สำหรับวันนี้ช่องฟ้าใส Channel ก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็สามารถเข้ามาติดตามและถูกใจได้นะครับ เพียงแค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติมเข้ามาในใต้คลิปนะครับ และก็กดตรงลิงก์เลยนะ เพียงแค่นี้ก็สามารถพูดคุยสอบถามกับเพจฟ้าใส Channel ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และก็วันนี้เนี่ยมาพบกับเกม Path of Titans กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะ แต่เอาจริงเนี่ยผมก็กะว่าจะทำคลิปตัวใหม่อยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีตัวใหม่เข้ามา และอาชิโร่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปด้วย และก่อนหน้านี้ยังมี mod ที่แบบน่าสนใจมากเลยก็คือ mod แอคโครนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่นผจญภัยอะไรนะ แต่ว่าผมจะมาสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟต่างๆ และก็เซิร์ฟหลักเซิร์ฟเวอร์ของเอเชียนะครับ และก็เป็นเซิร์ฟชุมชน หรือว่าเซิร์ฟ community นั่นเองนะ และวิธีตั้งค่ายังไงให้เจอเซิร์ฟเอเชีย และวิธีแบบจอยตามเพื่อนและ add เพื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะ และก็ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเซิร์ฟหลักนะ เซิร์ฟหลักเนี่ยก็คือเซิร์ฟผู้เล่นหลายคนนะครับ ตรงที่ผมวงกลมไว้นี้นะ นี่ก็คือเซิร์ฟหลักเป็นเซิร์ฟแบบ คือมันเป็นเซิร์ฟหลักๆเลยอะเป็นเซิร์ฟที่ไม่มีวันหายนะครับ เป็น Official ไปเลยอะและก็เป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นประจำด้วยนะครับ ตอนนี้โอเค แล้วก็เซิร์ฟต่อไปนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ชุมชนนะครับ หรือ community นั่นเองนะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถเล่น mod ได้นะครับ ตรงที่ผมวงกลมไว้นี่นะ ถ้าใครชอบเล่นเซิร์ฟ mod ก็สามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ชุมชนได้นะครับ เป็นเซิร์ฟที่โตเร็วด้วยนะครับ มีหลากหลายแบบนะครับเซิร์ฟนี้ และก็ต่อไปนะครับ ก็มาดูที่การตั้งค่านะ หลังจากกดเข้ามาในหน้าตั้งค่าก็จะอยู่หน้านี้นะครับ กราฟิกอะไรเนี่ยก็ตั้งอยู่ในหน้านี้เลย และก็เรากดเข้ามาการเล่นเกมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะ และก็เริ่มแรกก็จะเป็นภาษานะครับ ทุกคนเห็นคำว่าภาษาอยู่ใช่ไหม คือตอนเราเข้ามาแรกๆเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะใช่ไหม คือเราเราเลื่อนลงมาตรงนี้ แล้วก็เรากดเลื่อนไปเรื่อยๆ มันจะมีภาษาไทยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีภาษาหลากหลายภาษามากเลย ทั้งจีนทั้งอาหรับมีหมดเลย เดี๋ยวผมหาภาษาไทยก่อน เลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะ ฝรั่งเศสก็มีนะครับ ภาษากรีก อิตาลีก็มี ญี่ปุ่นก็มี มีหมดเลย เกาหลีเนี่ยมีหมดเลย เราเป็นคนไทยอะเราก็ต้องใช้ภาษาไทยดีกว่า เดี๋ยวเลื่อนไปเรื่อยๆ นี่ไง ภาษาไทยนะครับตอนนี้ และก็ต่อไปก็จะเป็นภูมิภาคการจับคู่นะครับ คือก็คือข้างล่างข้างล่างภาษานี่เองนะ เป็นภูมิภาคนะ เราเลื่อนปกติแล้วเราเราเข้ามาแรกๆมันจะเป็นอัตโนมัติใช่ไหม เวลาเราเข้าเซิร์ฟเนี่ย มันอาจจะไปสุ่มเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้ไปเรื่อยนะครับ อาจจะไม่ใช่เอเชียนะ และก็เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนเป็นภูมิภาคเอเชียไปเลย นี่เอเชียก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเอเชียนะ และนี่ก็คือการตั้งค่าจับคู่ต่างๆนะครับ และก็ต่อไปนะครับ เป็นการเข้าเซิร์ฟเวอร์ เข้าเซิร์ฟหลักนะ เรากดเข้ามามันก็จะมีสอง map นะครับ แล้วแต่ใครจะชอบเล่นพันจุลาหรือว่าจะเล่นกอนวานะ นี่แหละคือเซิร์ฟหลัก และก็ต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีการจอยตามเพื่อนนะ เวลาเรามีเพื่อนหรือว่า add เพื่อนกันในเกมเรียบร้อยแล้ว เราจะทำยังไงที่จะไปเล่นในเซิร์ฟเดียวกับเพื่อนได้นะ แบบโดยไม่ไม่จำเป็นต้องไปสุ่มหากันเองอะทุกคนเห็นวงกลมสีขาวนี้ใช่ไหม เนี่ยผมผมวงกลมไว้ให้ นี่แหละ ตรงนี้แหละ เราเรากดเข้าไปเลยนะครับ เพื่อนของเราก็จะมีรายชื่ออยู่ในนี้เลย นี่กดเข้ามา นี่ก็คือรายชื่อเพื่อนนะครับ คือตอนนี้เพื่อนของผมเนี่ยก็จะจริง ๆ แล้วมันก็มีเยอะนะ แต่ว่าผมลบคนที่ไม่ได้เล่นด้วยกันออกไปอะผมเหลือไว้แค่คนในดิสนะครับ หรือว่าคนที่เล่นด้วยกันกับผมตลอดนะ ก็คือคนใน Discord ของผมนั่นเองอะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ ถ้าถ้าใคร on เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ตรงหน้าจอข้างบนเลย ถ้าใคร on มันจะเป็นรูปสีเขียว เอ้ยรูปสีขาวนะครับ เราวิธีเช็คดูเรากดเข้าไปเนี่ย กดจอยตามเพื่อนเข้าไป มันก็จะเข้าไปในเซิร์ฟเดียวกับเพื่อนเลย แต่นี่ไม่มีใคร on นะครับ เพราะว่าผมทำคลิปช่วงเช้า เลยไม่มีใครเล่น และตอนนี้ผมเหลือไว้เพื่อนของผมเนี่ยก็จะเหลือแค่คนที่เล่นด้วยกันนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้เล่นด้วยกันเนี่ยผมลบออกไปหมดเลย คนที่เล่นด้วยกันในปัจจุบันเนี่ยผมเหลือไว้ อ่า นี่ แล้วก็ช่องข้างล่างเนี้ยก็จะไม่ใช่เพื่อนนะ เป็นแค่การสุ่ม เพื่อนของเราก็จะมีในช่องนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือ ก็คือการจอยตามเพื่อนนะ ผมอาจจะไม่ได้จอยตามให้ดูนะ เพราะว่าเพื่อนผมไม่ on สักคน ขออภัยด้วยนะครับ โอเค แล้ววิธี add เพื่อน add ไอ ดี เพื่อนเพื่อที่จะเห็นว่า เพื่อที่จะเห็นว่าเพื่อนเรา on หรือว่าเล่นยังไง เดี๋ยวผมเข้าไปในเซิร์ฟให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธี add เพื่อนครับ add ไอ ดี เพื่อนนะ ไม่ใช่การ add เพื่อนเล่นเกมนะครับ แบบไม่ใช่ add ตี้นะ เป็นการ add ไอ ดี เลย เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟหลักมาเลย โอเค เข้ามาแล้ว เราก็กดเข้าไปในหน้าของเพื่อนเลยนะครับ ของผู้เล่นนะ เนี่ย หน้านี้เลย แล้วเราสมมติว่าเราจะแอดคนไหนนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ แต่แต่ไม่รู้จะแอดใครอ่ะเดี๋ยวผมแอด เอ็ม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วกัน เนี่ยเรากดมาตรงนี้ ทุกคนเห็นวงกลมไหม ผมวงกลมให้อยู่อะ เรากดตรงติ๊กถูกเลยนะ กดไปเลยนะครับ มันอาจจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ แต่ว่าผมกดไปแล้วนะ อ่า ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าดูเลย กดเข้ามาหน้าคำว่าเพื่อนนะครับ นี่ไงคำขอขาออก นี่ก็จะเป็นคำขอเป็นเพื่อนจากเรานะครับ ก็รอให้เขารับ ถ้าเขารับเขาก็จะมาอยู่ในรายชื่อของเพื่อนเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย และก็เพื่อนที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือคนในดิสของผมหมดเลยนะ ไม่ไม่มีคนนอกดิสเลยนะครับ โอเค แล้วก็มันมีวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถแอดเพื่อนได้ แต่ว่าเป็นวิธีที่ยากกว่าเดิม วิธีที่ผมสอนไปเนี่ยง่ายกว่า ก็คือวิธีนี้เลย เราเข้ามาจดจำ ไอ ดี คนที่เราอยากแอดนะ เอออยากจำ ไอ ดี ใครเนี่ยเราก็จดจำไปเลย มันมี ไอ ดี อยู่นะ ทุกคนเห็นไหม ช่องคำว่า ไอ ดี อยู่ตรงกลางชื่อของผู้เล่น เราก็กดมาในหน้าเพื่อน แล้วก็เห็นคำว่าเพิ่มเพื่อนไหมครับ เนี่ยผมวงกลมไว้ให้อยู่ กดไปตรงเพิ่มเพื่อนน่ะ แล้วก็ใส่ ไอ ดี เพื่อนเข้าไปแล้วเพิ่มเพื่อน แค่นี้เลย แต่เอาจริงวิธีที่ผมสอนไปก่อนหน้านี้มันง่ายกว่าเยอะเลย ใช่ไหม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ